โอเคผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเสื้อสายจีนเรืองกลางกินเหนือใต้ตกทุกเรื่องนั้นครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ เอฟ เค Gaming คนเดียวคนเดิมได้เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องกันเป็น TeenKai Gaming ได้เองนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน map ของก้านกล้วย Multiverse นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น map ที่เรียกได้ว่าเป็น map ทาง Official ของก้านกล้วยเลยนะครับคือคนไหนที่เป็นแฟนตัวยงพระนเรศวรหรือชื่นชอบในประวัติศาสตร์บ้านไทยเราแต่ไม่อยากจะอ่านประวัติศาสตร์เราก็มานั่งเล่นก้านกล้วยกันในนี้ได้หรือใครที่เบียวอยากจะแบบมีก้านกล้วยเป็นของตัวเองนะครับผมแฮชแท็กก้านกล้วยใกล้ฉันนะครับเราก็มาอยู่กันใน map แบบนี้เพื่อสนองความต้องการของคนเหล่านั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งใน map แบบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับผมเราก็จะมาคุยกับจิตลิศก่อนเลยนะ จิตลิศนี่คือชื่อของไอ้นกตัวนี้เลยใช่ไหมคือไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเว้ยในการ์ตูนจริงๆอ่ะ คือเราต้องเข้าประตูนี้ไปใช่ไหมเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหสไลเดอร์ อะไรอ่ะ Talk with จิตลิศ อะไรวะ ไม่มีแปลไทยเหรอเออแป๊บนึงแป๊บนึงแปลไทยแปลก็ก็นี่ก็แปลไทยอยู่นี่วะ Experience อ่าปรับเป็นไทยปรับเป็นไทย S M O เอ้ยมีชาบาแก้วหรือก้านกล้วยนะแล้วเราเป็นสุหล่อต่อยตึง โอ้ ดูหน้าก้านกล้วย แล้วมึงดูหน้าชาบาแก้ว หน้าอย่างตูดอะ เอาไปว่า กูเลือกก้านกล้วยแล้วกันนะ unit นะฮะเรามาดู พี่ก้านกล้วยสุดหล่อต่อยตึงของเรานั่นเองนะครับผม เอาว่าเข้าไปในประตูมิติเลยนะครับโอ้โหมีความเร็วครับโอ้โหเป็น The Flash นะฮะ โอ้โหอันนี้อะไรมี summon ด้วยเหรอโอ้โหมีเกลือ อุ้ย โอ้มีก้านกล้วยล่าง สุดโหด สุดหล่อต่อยตึง ป้าไปแล้วไหนดูซีเชงระดับ mythical มีอะไรเนี่ย ทันเดอร์รอทันเดอร์รอ เหรอ ก้านกล้วยเอ่อคอนาโด ไม่ใช่ทอร์นาโดนะแต่เป็น คอนนาโด พูตโน ซาวาโดล่า ว้าว เฮ้ยเฮียกูนึกว่าล็อกลี กูนึกว่าล็อกลีอะ ตกใจกูนึกว่าล็อกลี โอ้ โอ้ไม่มีให้เราสุ่ม อะไรนะอันนี้คือบังคับสุ่มหรือเปล่าไม่บังคับนะฮะ โอ้โหมีประวัติศาสตร์ให้เราเลือกเล่นด้วยนะ ไหน ดูอยุธยา defense โอ้โหนี่เรา เราจะไป พิทักษ์บ้านเมืองนะฮะ คือคือไงคือเราตั้งนี่อ่ะ ไหนไหนไหนขอขอดูเอฟเฟกต์ดิขอดูเอฟเฟกต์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  ไหนไหนดูซิดูซิ เฮ้ย เฮ้ยดีนะทำไปเล่น ทำไปเล่นไปดีนะเว้ย เอฟเฟกต์ดีนะทำไปเล่น โอ้โห เอฟเฟกต์ดีงามนะทำไปเล่นไปสวยนะนี่อันนี้อะไรเมียนมาชาวเมียนมา โอ้ยตีแรงตีแรงก้านกล้วยเก่งก้านกล้วยเก่งเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวอันนี้จัดว่าดีจัดว่าดีจัดว่าดีอันนี้จัดว่าดี โอ้โหอันนี้อยุธยา โอ้โหเนี่ยอยุธยาเนี่ย ไหนโอ้โห map สวยนะ เฮ้ย map สวยนะเว้ยทำเป็นเล่น เฮ้ย map สวย map สวยจริงจริงจังไม่ยิงโจ้สั่งโกโก้เดินมาติดเลย map สวยจริง map สวยจริง เฮ้ยคือ map map ดีดี map ดี map ดี โอ้โห map map เท่ เฮ้ย map สวยด้วยทำเป็นเล่น นี่อนาคตนี่ ดีเลย จัดว่าดียังไงก็ดี skip wave game speed คูณสามไปเลย โอ้โหก้านกล้วยผมสุดโหดมาก up เลยครับก้านกล้วยผมสุดโหดเฮ้ยตีเฮ้ยทันไหมไม่ทันนะโอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว เราตั้งก้านกล้วยไว้ตรงนี้เราตั้งก้านกล้วยตรงนี้ไม่ตายด้วยเออตายตายตายเออสวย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  นึกว่าจะไม่ตายแล้วแหม เกือบเกือบเกือบ game speed คูณสามนะดีครับก้านกล้วยเราตีเร็วมากอุ้ยโอ้โหมีร่างเงาก้านกล้วยด้วย มีเงาก้านกล้วยนะอันนี้อะไรอะ Aqua Echo อะ Current skill Aqua Echo นะโอ้โหสุดยอดสุดยอด Fish Fish Splash อ๋อมันคือ skill แรกแล้วต่อไป up ปุ๊บอ๋อ next skill Aqua Echo ก็คือเอ skill นี้อ๋อ ใช่ไหมเออใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย อุ้ย Battering Ram นี่เมื่อก่อนนี่ปืนใหญ่เป็นงี้เหรอ ชื่อ map ดีเฮ้ย map ดีทำไมเล่นทำไมเล่นไป map ดีนะเนี่ย โหลน้องชาย map ดีนะครับ โหลน้องชายพี่ map ดีนะทำเป็นเล่นไป โอ้โหนี่เราต้องเน้นปริมาณนะเนี่ยไม่ได้เลยอย่างนี้เราต้องเน้นปริมาณเลยเนี่ย เนี่ยเราต้องเน้นปริมาณแล้วเนี่ยนี่อันตรายอะไรเงี้ย เราต้องเน้นปริมาณแล้วเนี่ยเผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุดนี่อยากรู้ว่าวางได้สูงสุดกี่ตัวเรื่องกูวางโอ้ max unit แล้วเหรอ max unit ก็หกตัวหกตัว max unit หกตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่รู้สึกการจัดระวางเรียง interface ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกว่า มัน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 ยังไม่โอเคมันยังไม่ work อะรู้สึกการจัดวาง interface มันมันยังเทียบกับ All Star หรือว่าแบบ Tower Defense ไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันยังดูรกหูรกตาไปหน่อย เออก็ถ้าเทียบกันตรงๆนะก็ก็ไม่อยากพูดแต่ว่ามันเป็นเกมคนไทยอ่ะก็อยากให้คนน่ะมาสนับสนุนกันเล่นเนาะก็แนะนำนะฮะอยากจะให้แบบเออ ลองปรับเปลี่ยนการวาง interface เพราะรู้สึกว่าวางนี้มันมันดูรกตา มันมันรู้สึกอย่างนี้นะ แบบ ไม่อยากพูดว่าอะไรแต่ว่ามันมันมันรู้สึกจริงๆว่าแบบโอ้โหมันรกหูรกตา โอ้โหแต่ skill สวยจัดว่าโอเคอยู่จัดว่าโอเคอยู่คือ map คนไทยอ่ะถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะ ให้พูดกันตามตรงถือว่า map นี้ดีนะฮะเนี่ย โอ้โห map มันสวยนะรู้สึกอะไรดีไซน์หลายๆอย่างโอเคนะ เออแบบบ้านเมืองไทยโอ้โหมีตรงมีเต็นท์อะไรเงี้ยโอ้โหสวยสวยสวยจัดไว้ดีจัดไว้ดี สวยนะสวยนะทำเล่นทำเล่นสวยสวยสวย นี่มี back to plaza ก่อนด้วยเนี่ย ดีเว้ย คือแบบให้กูหนีออกก่อนได้เลยอะแบบบิดบิดบิดหนีได้เลย โอ้ย อัพเต็มแล้วเว้ยอัพเต็มแล้วอัพสองพันคือเต็มแล้วเว้ย damage แปดห้าไม่กูอัพแล้วแปดหกวะไม่ได้ไงวะ เอาไปว่าช่างแมงกัน โอ้โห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 อึดอึดอึดเว้ยอึดเว้ย อึดเว้ยอึดเว้ย พี่ก้านกล้วยผมตีหกวินะถือว่านานอยู่ นานอยู่นะก้านกล้วยตีหกวิเนี่ยก้านกล้วยตีหกวิถือว่านานนะ ปืบปืบ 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 ปืบปืบปืบ ปืบปืบปืบ ปืบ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 ตีโอ้โหปืบปืบแหลกเลยโอ้โหแหลกเลย ปืบปืบปืบ ฟาดฟาด ฟาดฟาดฟาดเอาฟาดฟาดอ่า เสือซ่อนเล็บบอกผมไม่เอาผมจะเอาช้างซ่อนงา สักให้เด็กมันดูเข็มแนวเนี้ยมึงกลัวอะไรวะ ไม่ตายมั้ยเนี่ยบอสเพอร์เพิลเคเวตอะไรเนี่ย ขายขายขายวางไม่น่าทันน่าจะไม่ตาย ดูทรงพระรัตนแต่น่าจะไม่ตายน่าจะต้องอัพเผื่อไว้เลย เอ้ยตายตายตายน่าจะตายพอดีเอ้ยตายพอดีเลยเว้ย โอ้โหตายพอดีเลยด้วย โอ้เล่นตาเดียวนี่ก็ถือว่านานอยู่นะเกือบห้านาที ก็ ใช้ได้ แบบดีแบบดี อันนี้คือ map map มันดีจริงแต่รู้สึกหลายๆอย่างมันยังดูแบบด้วยความที่มัน map มันเพิ่งสร้างอะเนาะ โอ้ยแต่มันถือว่าดีนะผมว่า map มันดีนะ map มันดีมันว่ามันว่ามันว่าได้มันว่าได้แต่ว่ายังรู้สึกหลายๆอย่างมัน มัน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 ยังไม่ได้สื่อความเป็นไทยเท่าไหร่คือ map มันโอ้โห มันยังให้ผมดูเป็นอวกาศอันนี้คือไม่โอเคไอ้ดูอวกาศไม่โอเค นะแต่หลายๆอย่างเอ้ยมึงผลักกูได้ไงวะเฮ้ย โอ้เอ้ยโอเคเอาเป็นว่าก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ชอบมากกด sub กันด้วยนะครับผมแล้วก็ map นี้เป็น map คนไทยก็อยากจะให้สนับสนุนกันมาเล่นกันเยอะเนาะก็มั่นใจมากว่า map เนี้ยคือ map ของก้านกล้วย Official นะครับผมก็ไม่รู้ว่า map คนไทยจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันเขียนว่าคาตาน่าเกมสตูดิโอไม่รู้ว่าเกมคนไทยไหมหรืออะไร ก็ อยากให้สนับสนุนเกมคนไทยกันเยอะๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาสิบนาทีมานั่งดูคลิปผมนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาว